หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ID เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ID ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาเจอโอเด้งกันนะครับ คลิปนี้มีคนขอเยอะนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาเล่นโอเด้งให้ดูนะจ๊ะพี่จะเล่นสไตล์แบบยึดธงรัวๆนะครับผม โอเคมาแล้วครับผมมาแวบแวบ แวบเราก็ไปธงกลางเดี๋ยวมีอุตะเอาไป cover เรานะครับผมแต่อุตะแม่งถึงก่อนสุดยอดเลย สุดยอดจริงลงมาก่อนแล้วก็อุ๊ยโดนแทงไปโอเคเดี๋ยวผมยื้อไม่ให้มันได้ธงนี้นะครับผมนะโอเค มีคนให้กำลังใจด้วย <laughs> เดี๋ยวปิดแชทปิดแชทไม่ทันเดี๋ยวใจเย็นแวบกระโดดหลบพิฆาตออกมาโอเคเราเน้นป่วนนะครับผมนะช่องไหนว่างเรายิงเข้านะครับผมนะขออภัยนะครับผมถ้ามีแชททักเข้ามานะครับผมหรือปิดแจ้งเตือนนะยึดไปก่อนแวบ กระโดดหลบ พริ้วพริ้วพริ้วไม่โดนนะครับผมแหมแชงกันปวดเรียบร้อยฮะเป็นไงเจอกันโมโดกินะครับผมโคตรแรง โคตรแรงโอเคถอยมาก่อนเราไม่กันนะครับผมอย่าลืมนะเราไม่กันธงกันธงเป็นอะไรที่โง่มากนะครับผมในช่วงที่ meta แชงระบาดนะครับผมมายึดอีกรอบหนึ่งแวบไม่มี skill เราสิแชงอ้าวกระโดดช้าไปหน่อยอุ้ยโดนลมลันว่ะโดนลมลันว่ะ เด้งเลือดพอดีกระโดดหลบออกมาไม่โดนนะครับผมได้อยู่ มั่วมั่วจังหวะมั่วโอเค ทำสบายแชงเฮ้อไม่อยากกันหรอกแต่จะหลบออกมา หลบหลบ อูโดนจิ้มครับผมโอเค ซับหนาดีอย่างนี้แหละโอเคมา อุตาขอยึดได้ไหมไม่เป็นไรครับผมเลือดผมจะแตกกันนะแวบเรียบร้อยไปยึดธงบนก่อนเนี่ยครับผมยึดธงอย่างเดียวครับเล่นโอเด้งมันต้องอย่างนี้นะครับผมน่าจะไปเน้นคิวเน้นค่าไม่ได้บอกเลยว่าเล่นไม่ไหวนะครับผมมันบางเกินไปเรียบร้อยครับผมธงบ้านโดนไปเดี๋ยวก่อนขอพุ่งทมินไปก่อนสวย หลบพิฆาต เอาดีเอาดี เอาดีแรกไปดิแรกไปดิ skill โคตรไวแล้วก็ยึดออกมาแวบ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 ยึดนี่ครับโอ้โหยึดหลายธงนะจังหวะนี้ โอ้โหโดนก๊อตปะเนี่ย โอเคมาใหม่ครับกรึบกรึบกรึบยึดธงนะยึดธงยึดธงอย่างเดียวครับผมศัตรูผมคือธงฮะ ไม่มีอย่างอื่นแน่นอนนะ แฉงมาแฉงมากระโดดลงว่าอู้โดนนะครับผมตั้งท่าก็โดนนะโอเคถอยมาเลยครับผมฉีกไปอู้ก็สองตัว what the fuck what the fuck ก็สองตัวอย่าตุยเลยนะเอาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น อู้ฮือเรียบร้อยนะครับไปแล้วจ้าโอเครีบยึดก่อนนะครับผมไม่ทันนะไม่ทันนะ โอเคเพื่อเรากันธงไม่ได้นะครับผมแบบนี้แต่เราก็ยึดเยอะอยู่นะเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าผมยึดไปกี่ธงนะ แพ้ไปฮะยึดไป5ธงวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ Channel Artornative เช่นเคยนะครับผมและนี่คือเกม onepiecebountyrush อีกครั้งนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาทุกท่านไป โลดแล่นนะครับผมกับตัวละครที่คนขอเข้ามาเยอะนะย้ำว่าเยอะเลยนะครับผมนั่นก็คือโคสุกิโอเด้งนั่นเองนะครับผมเป็นสายวิ่งแห่งวาโนคุนินะครับผมไดเมียวระดับไดเมียวเลยนะครับผมนะผมจะพูดประวัติเพื่อนะครับผมนะก็แน่นอนครับตัวละครนี้มันค่อนข้างจะพริ้วนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่กวนส้นเท้านิดนึงนะครับผมการยึดธงของเขาเกรียนอยู่แล้วนะครับผมโอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงในยุคปัจจุบันกันนะครับผมเพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยทางโอเด้งเนี่ย มันส่วนตัวนะมันก็เป็นโดนแก้ทางเยอะนะครับผม ถ้าให้ผมเลือกเจอนะในยุคนี้นะผมอยากถ้าผมเล่นโอเด้งนะครับผมไม่กลัวแชงนะครับผมจะกลัวอาคา ดังนั้นเนี่ยโอเด้งน่าจะโดนอาคาหนักเกินไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเจอแชงผมว่าฉีกยึดธงแชงมันก็ยังช้าอยู่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะ นะครับผมอ่ะไม่รีวิวแล้วกันนะครับผมทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมยึดธงเกรียนระดับนี้ดังนั้นมีคนถามว่าอ่ะแล้วเล่นตัวนี้กับยามาโตะเอาตัวไหนดีนะครับผมเอางี้ผมพูดในมุมความเห็นส่วนตัวนะครับผมนะผมว่าโอเด้งพิ้วกว่ายามาโตะเป็นสาย DPS นะครับ เป็นสายวิ่งแบบ DPS มี damage แรงนะครับผมซึ่งโอเด้งเนี่ยก็แรงนะแต่ว่ายามาโตะรับมือสายหมัดได้ดีกว่าโอเด้งไงโอเคครับนี่คือปาร์ตี้ของผมนะครับผม163ผมเล่นคู่แชงแล้วกันนะครับผมนะไป4 แท็กนะครับผมยังเจ้าเก่าเลยนะ163ถือว่าตึงๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันว่าเล่นสไตล์ไหนนะครับผมซึ่งผมมองว่ายุคนี้เล่นแบบไม่สนคิวน่าจะดีที่สุดนะครับผมอย่าไปคิวเยอะนะยึดธงอย่างเดียวดีกว่ายึดได้สัก 4-5 ธงต่อครั้งผมว่าโอเคนะครับผมโอเคไปชมกันเลยดีกว่านะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ เอาละครับผมตาดีเขามียามาโตะนะครับผมนะแล้วก็ฝั่งเรามีโอเด้2ตัวนะครับผมรวมผมด้วยดังนั้นผมจะไปธงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครที่ไปยึดธงขวาน่าจะเป็น กัปตันคิดนะครับผมเขายึดช้านะ โอเคงั้นก็โทเก้นโทสกะโดนไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็หลบออกมานะครับผมเนี่ยเน้นป่วนนะเน้นป่วนนะไม่จำเป็นต้องบวกอะไรเยอะเปรี้ยงใครโดนนี่ผมชอบนะจริงๆมันโดนผมแน่นอนนะอุ้ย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  อุ้ยเอาเรื่องดอเร็วอ้าวเรียบร้อยดิดอก 3,000ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟ โอเคยึดไปฮะ skill 2เขามีไหมโอเคอ้าวโดนดิโดนดิ โอ้งานไวฮะงานไวฮะกัปตันคิดมาไม่ทันนะครับผมต้องโยกต้องโยกมาเลยนะ โอเคยึดไปครับผมเดี๋ยวเราติด boost จะทันไหม เพื่อนมาเติม โอเคเดี๋ยวเราไปยึดตรงที่กัปตันคิดยืนนะครับผม นี่ไง เรียบร้อยฮะโอเคยึดไวอยู่ฮะ ยึดไวอยู่ยึดไวอยู่ถ้าใส่เหรียญยึดธงไวมันจะไวนะครับผมจะไวกว่านี้นะ นะโอเคยึดไป5ธงไปดิเรียบร้อยครับผมงานไว เอ้ยจบไวเกินนะจบไวเกินนะครับผมวิ่ง2ตัวนี่คือจบไวเกินแล้วก็พุ่งไปก่อน1ที โอเคอะไรพี่โดนไปอีก โอเคเซเฟอร์เข้านะครับผมเรียบร้อยฮะ อะไรเรียบร้อยครับโอ้โห5ธง นี่แหละนี่แหละต้องเล่นอย่างนี้ไม่สนคิวนะครับผมลองไปเล่นกันดู เอาละครับมาครับผมด่านทิลบาร์ด่านนี้ผมชอบนะครับผมเพราะว่าพอเรายึดกลางเราก็ยึดเขาเรียกว่าโดดลงไปเลยนะครับผมที่เขาไม่ยอมเปิดสายวิ่งนะดังนั้นสบายครับผมเราจะติดบูทก่อนอย่างแน่นอนนะ โอเคยึดไปครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูหน่อยว่าใครนะที่เป็นสายโล่นะครับผม อ๋อมีไม่ใช่มีฮอกนะครับผมน่าจะเป็นเซเฟอร์เดี๋ยวดึงนิดนึงเซเฟอร์ก็ถือว่าถึกอยู่นะโอเคขอ skill สักหนึ่งทีนะครับผมนะแล้วผมก็ไปดีกว่า เน้นปวดครับแมตช์นี้เน้นปวดเน้นปวดวีอาคาวะขอพุ่งอีกทีนึงโดนไป ยึดไปครับจังหวะนี้ ยึดไปเลยเนี่ยเน้นปวดนะครับผมนะ อึ๊บกระโดดโอ้โหโดนลมลันว่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ดีนะที่มันไม่ลด max เลือดมันรีบกด skill ไปนะโอเคผมหนีก่อนนะ <laughs> ใครจะอยู่โง่แล้วโอเค เดี๋ยวเราดูครับผมโอเคธงกลางยังได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวผมดู map ข้างล่างนิดนึงนะว่ามีใครหรือเปล่านะจ๊ะอย่ามาโตอย่าหัวหมอนะเฮ้ย โอเค เนี่ยเป็นการแบบว่าทำให้ศัตรูแบบจิตวิทยาด้วยจริงๆผมแบบ พยายามแบบว่าเนี่ยครับผมพยายามหาธงว่างนะถ้าธงว่างผมเข้าเลยนะ ใจเย็นเราจะติดบู๊พอดีนะครับผมโอเคแชงมาโอเค นี่ไง ทำไมอ่ะโอเคตรงนี้ว่างเห็นปะผมมาตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ว่าง อย่ามาตัวอย่ามาตัวมาอย่ามาตัวมายึดไปก่อนอย่ามาตัวโดดโอ้ย15,000 15,000หนีก่อนหนีก่อนโอ้ แม่โดนลุมนะครับผมไม่เป็นไรเราดึงศัตรูไว้โอเคมาแล้ว ธงบ้านว่างนะจ๊ะผมก็ไปดิครับรออะไรธงบ้านแค่เดินอ้อมเองโคตรใกล้เลย นะบ้านใกล้เรือนเคียงขอแบ่งปันธงกันสักนิดหนึ่งอะนี่ไงโดนอีกหนึ่งอะ4ธงโอเคถ้าเราขึ้นไปอาจจะตุยได้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต เติมเกจก่อนเพื่อเป็นการดึงศัตรูนะโอเคอ้าว stealth back stealth back เดี๋ยวเขามากันนะครับผมดูแล้วเดี๋ยวเขามากันแน่นอนนี่ไงยามาโตะละจ้าโอเค พี่ขอยึดก่อนนะน้องชายยึดไปก่อนจ้า อุ้ยรุนแรงจริงๆ กลับมาอีกครั้งครับผมโอเด้งนี่ไงโอไม่ทันว่ะอย่ามาตบแม่งยึดไม่เป็นไรธงบ้านว่างธงบ้านว่างเฮ้ยเพื่อนไม่ดู map เพื่อนไม่ดู map 3คนขึ้นนะครับผมนะดังนั้นตอนนี้ข้างบนเนี่ยก็คือ3ธงนะครับผมส่วนผมขอยึดโอ้โหเกตน้อยเล็กน้อยนิดอ้าวไม่มี skill เหรองั้นก็เรียบร้อยฮะอะไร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 ฮะโอ้โดนไป4ธงครับอย่างนี้การันตีฮะการันตีชนะเรียบร้อยครับผมนี่แหละนั่นการเล่นโอเด้งนะครับผมว่าคนจะได้แนวทางจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกลางกับแอดมิวด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ